ข้าวหน้าหมูทอดทงคัตสึกรอบอร่อยครบรสครบเครื่องทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลย เริ่มจากนำสันนอกหมูมาทุบเบาๆ เพื่อให้เนื้อหมูนุ่ม และใช้ส้อมจิ้มให้เป็นรู จากนั้นก็นำเนื้อหมูมาชุบแป้งทอด ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นรสดีเมนูแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จรสต้นตำรับที่หอมกระเทียมพริกไทย เคล็ดลับพิเศษที่ทำให้กรอบอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม และรสดีเมนูแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จเขายังมีรสเผ็ดร้อน ที่มีส่วนผสมจากพริกปาปริก้า กระเทียม พริกไทยสำหรับคนที่ชอบรสเผ็ดจัดจ้านด้วยนะ บอกเลยรสไหนก็กรอบอร่อยครบรสครบเครื่องนำเนื้อหมูมาชุบแป้งเปียกก่อน ในส่วนของแป้งเปียกเราจะใช้เป็นรสดีเมนูแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จผสมกับน้ำเย็นจัด แล้วค่อยนำไปชุบแป้งแห้งต่อ ชุบให้ขึ้นเกล็ดแบบนี้ จากนั้นก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟ รอจนน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่เนื้อหมูลงไปทอดจนได้สีเหลืองกรอบ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน และเราก็มาทำในส่วนของซอสทงคัตสึกัน ให้นำกระทะขึ้นตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็นำกระเทียมลงไปผัดกับหอมใหญ่จนหอม และใส่ซอสทงคัตสึลงไปผัดให้เข้ากัน แล้วก็นำหมูทอดหั่นชิ้นใส่ลงไป ราดด้วยไข่ไก่ พอเริ่มเดือดปุดๆ ก็ใส่ต้นหอมซอย แล้วก็ตักขึ้นราดข้าวได้เลย แค่นี้เราก็จะได้ข้าวหน้าหมูทอดทงคัตสึแล้ว ใครที่อยากทำเมนูชุบทอดให้กรอบ อร่อยติดใจทำเองง่ายๆ แค่ชุบแล้วทอดแถมประหยัดเวลาสุดๆ สามารถหาซื้อรสดีเมนูแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสบิ๊กซีซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือสั่งออนไลน์ที่แอปส้มแอปฟ้าได้เลย